โกไม่ใส่รูปหน่อย โกไปไหนลูก อ้าว อันนี้ชื่อโกะ ลูกไปไหนตัวหนึ่งตายแล้วสิ ตายหมดแล้วสิ ตายหรือเปล่า โอ้นู่น อ๋อนู่นไงหรือว่าทำดูลูกไม่ดี ดูลูกไม่ดีไม่ได้อ้าวเตะเลยเตะคอมันเลย เตะคอเลย เตะคอไอ้โกะเลย ไอ้โกะเลยไอ้กี้โกะอันนี้ชื่อโกะนะคะ ชื่อโกะชื่อโกะ ค่ะ โอเค อันนี้ โอเค เล่นกับแมว ผีเสื้อก็น่ารัก น่ารักดิ มาดูสละอินโดนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสวนสละอีกหน่อยหนึ่งค่ะปลูกเล่นๆ เดี๋ยวจะพามาดูชมก่อน ปลูกหลายปีละทิ้งหมดไม่ได้ปลูกมัน ไม่รู้ไงตอนแรกไม่รู้ นี่ไงสละ มาดูสวนสละนะคะ ติดลูกแล้ว ติดลูก มีหลายพวงอยู่ สละค่ะ นี่ก็ อันนี้ก็ติดลูกดีอยู่ อยู่ที่เราใส่มันใส่ แต่ตรงนี้ไม่ติดเลยมันอ่อนแกะมันไปไว โอเค ดูสวนสละโอ้นั้นไม่ติดพอใส่เกสรแล้วรดน้ำมันโดนมันก็เลยไม่ได้เท่าไหร่นัก อันนี้ต้นเล็กๆนะ มันโดนน้ำ เลยไม่โอเค เข้ามาสวนสละ ตรงนี้ก็ไปโดนน้ำเหมือนกัน โอ้ยถ้าไม่โดนน้ำจะดีอยู่นี่ เสียหมดเลย เวลาเอาเกสรใส่แล้วไปน้ำไปรดมันก็จะ ไม่โอเคเท่าไหร่นัก ตัวนี้มัน ติดพวงนี้เยอะอยู่ สละนะคะโอเค ชมสวนแต่เช้า นี่พอได้กิน ปลูกเป็นสวนครัวเล่นๆ เขาเรียกพืชเนี่ยต้นมันสวย เป็นไม้ประดับได้เลย เนี่ย ใบมันกลางร่มได้สบายเลย ชอบเลย ก็ดีอ่ะ ตัวเมีย ต้นตัวเมีย ใบมัน โอเคอ่ะ สวยดี ชอบ ชอบ โอเค